ครับผมสวัสดีครับลุงพร้อม วันพฤหัสบดีครับผม ครับเป็นที่แน่ชัดแน่นอนแล้วนะครับสำหรับนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับซึ่งกำหนดออกมานะฮะเป็นไปตามวิสัยทัศน์ของสพฐที่บอกว่าการศึกษาขั้นพื้นฐานของประเทศไทย มีคุณภาพและมาตรฐานระดับสากลบนพื้นฐานของความเป็นไทยนี่คือวิสัยทัศน์ของสพฐปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วก็จะมีส่วนที่เน้นสำคัญก็มีสามด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านผู้เรียน ด้านบุคลากรและการด้านครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับและก็ด้านการบริหารจัดการ เพื่อนครูของเราอยากจะได้นโยบายเต็มๆวันนี้ไปซื้อหนังสือพิมพ์มติชนรายวันนะฉบับวันนี้นะครับเรียกว่าหน้าหนึ่งเต็มๆเลยนะซื้อมาไว้เก็บไว้เพื่อที่จะใช้ในการบริหารจัดการนะครับมาที่ทางสปปนครพนมเขตหนึ่งนะครับได้ขอความร่วมมือจำหน่ายสลากกาชาดการกุศลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับซึ่งจังหวัดนครพนมร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนมนะครับกำหนดจัดงานประเพณีไหลเรือไฟและก็ออกร้านกาชาดนะครับในงานประเพณีไหลเรือไฟในวันที่ หนึ่งถึงเก้า ตุลาคมในงานนี้ก็จะมีการจัดพิมพ์สลากกาชาดการกุศล ดังนั้นสปปนครพนมเขตหนึ่งนะครับขอความร่วมมือเครือข่ายทุกเครือข่ายในสปปนครพนมเขตหนึ่งได้ช่วย สลากกาชาดการกุศลของนครพนมเรา โดยให้ท่านผู้บริหารคุณครูนะครับอนุเคราะห์นะครับแล้วก็ส่งเงินภายในวันที่ สิบเก้า กันยายนนอกจากนั้นนะครับทางสปปนครพนมเขตหนึ่งยังแจ้งในเรื่องของการจัดประกวดวาดภาพเนื่องในโอกาสเนื่องในโอกาสงานวันครู ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับซึ่งก็มีรายละเอียดก็คือมีห้าระดับนะครับในการวาดภาพด้านปฐมวัยปฐมต้นป หนึ่ง ถึงป สาม ประถมปลายนะป สี่ ถึงป หก มต้นม หนึ่ง ถึงม สาม มปลายม สี่ ถึงม หก นะครับโดยวาดในหัวข้อ สมเด็จพระเทพเจ้าฟ้าผู้ทรงเป็นครูนะครับเอารายละเอียดต่างๆดูที่เว็บของโคสภาหรือเว็บของเขตหนึ่งอันนี้ก็ยินดีกับโรงเรียนขนาดเล็กนะครับในสปปนครพนมเขตหนึ่งนะครับหนึ่งร้อยหกสิบสองโรง ที่ได้รับการแจ้งจัดสรรงบประมาณนะครับสำหรับการจัดหาและติดตั้งอุปกรณ์ การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมนะครับมาที่ทางสปปนครพนมเขตสองนะครับแจ้งคุณครูท่านผู้บริหารนะครับตอนนี้ทางเขตพื้นที่สองได้โอนเงินค่ารักษาพยาบาลและค่าการศึกษาบุตรเรียบร้อยแล้วนะครับไปตรวจเช็คดูนะครับ นอกจากนั้นทางเขตพื้นที่สองนะครับขอความอนุเคราะห์นะครับท่านผู้บริหารนะครับได้จัดส่งภาพถ่ายนะเพื่อจัดทำทำเนียบผู้บริหารโรงเรียนนะครับส่งภายในวันพรุ่งนี้นะครับศุกร์ที่สิบสองกันยายนเพื่อที่จะไปจัดทำทำเนียบผู้บริหารโรงเรียนทางเขตสองนะครับแจ้งหนังสือไปยังผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับในการคัดเลือก สถานศึกษาผู้บริหารครูผู้สอนและบุคลากรนะครับทางด้านการยกระดับผลสำเร็จทางการเรียนนะครับงานนี้ก็จะใช้เกณฑ์ การประกวด โอเบก Award นะครับเมื่อผ่านเกณฑ์นะฮะคุณครูท่านผู้บริหารก็จะได้รับการพิจารณาคัดเลือกให้เป็นตัวแทนเขตพื้นที่นะครับเข้ารับรางวัลทรงคุณค่า โอเบก Award ต่อไปน่าสนใจนะครับตรงนี้นะเพื่อนครูท่านผู้บริหารตอนนี้สพปนครพนมเขตสองนะครับได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการจัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเขตพื้นที่ของสพปนครพนมเขตสองก็จะมีการแข่งขันนะครับระดับระดับเขตพื้นที่ในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กันยายนนะครับปีนี้ทางอำเภอท่าอุเทนเป็นเจ้าภาพงานนี้ก็จะมีการประชุมคณะกรรมการตัดสินนะครับยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ยี่สิบสาม กันยายนและ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม กันยายนนะครับวันเดียวนะครับภาคเช้าและก็ภาคบ่ายนะครับก็จะมีการประชุมกันนะครับท่านผู้อำนวยการคำตาราชมณีบอกว่าวันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเชิญคณะกรรมการเครือข่ายพัฒนาชีวิตครูสพปนครพนมเขตสองประชุมที่โรงเรียนชุมชนคำพอกท่าดอกแก้วอำเภอท่าอุเทนนะครับของท่านผู้อำนวยการนครราชอันสุขท่านผู้อำนวยการบุญธรรมสิทธิภาผู้อำนวยการโรงเรียนหาดกวนนะครับขอเชิญท่านที่เคารพรักนะครับร่วมแสดงมุทิตาจิตนะคุณครูเพลินใบศรีสวัสดิ์คุณครูโรงเรียนบ้านหาดกวนนะครับลุงพร้อมครับสามสิบกันยายนนี้เดินทางสู่สายที่หกสิบเอ็ดเรียบร้อยแล้วก็จะมีการบายสีสู่ขวัญที่สำคัญลุงพร้อมครับลุงเพลินใบนี่ก็ได้มอบนะฮะเอาเงินส่วนหนึ่งสร้างบ้านพักครูให้แก่ทางราชการนะวันพรุ่งนี้ก็จะมีการมอบเอายังไงก็เพื่อนครูทุกท่านนะครับที่เคารพรักวันพรุ่งนี้ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปเรียนเชิญที่โรงเรียนบ้านหาดกวนวันนี้นะครับวันนี้เวลาวันนี้สิบเอ็ดกันยายนเวลา สิบหกนาฬิกานะครับท่านผู้อำนวยการสถานวารีศึกษานิเทศรินทิพวารีนะครับขอเรียนเชิญร่วม ชาปนกิจศพเด็กชายณภัทรวารีนะครับที่เมนวัดศรีเทพประดิษฐาราม อำเภอเมืองนครพนมของเรานะครับเชิญท่านที่เคารพรักด้วยนะครับ ปิดท้ายข่าววันนี้ท่านผู้อำนวยการสมพงษ์อุมะวันนะครับบอกวันยิ่งใหญ่แล้ววันนี้นะครับสพมยี่สิบสอง ก็จะมีพิธีเปิดการแข่งขันลูกหลานของเรานะครับแข่งขันทักษะทางวิชาการหรือว่างานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่หกสิบสี่ระดับเขตพื้นที่สพมยี่สิบสองวันนี้จะมีพิธีเปิด นะครับเวลา เก้านาฬิกานะครับที่หอประชุมรัตนโกสินทร์นะครับเอาลูกหลานเตรียมความพร้อมครับลุงพร้อมครับสวัสดีครับ
อินติยะผู้การโรงเรียนบ้านหัวขัวใต้ตำบลหนองแก้งคิงเนี่ยจัดงานเกษียณอายุราชการให้กับเพื่อนผมคุณครูเฉลิมวุฒิภูลพานิชโอ้ครบเกษียณอายุราชการแล้วนะเพื่อนเนาะอ่ะถ้ายังไงยังไงก็จะได้พักผ่อน <laughs> ทำธุรกิจอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับอ่ะถ้ายังไงถือว่าเป็นคนที่มีความมุมานะอดทน จนรับราชการมาจนครบเกษียณอายุราชการเนี่ยถือว่าไม่ใช่ธรรมดานะครับวันนี้เก้านาฬิกาครับที่โรงเรียนบ้านหัวขัวใต้ ตำบลหนองชิ้นเรณนครนะฮะ ทาง
ครับก็มาเติมเต็มหลังห้าในสำหรับเพื่อนครูนะครับเป็นอาหารสมองวันนี้ขอนำเสนอเรื่องของการดูแลตัวเอง นะครับแม้ว่าจะมี แม้ว่าจะเป็นวิธีแก้ปัญหาทางอารมณ์ในทางอ้อมนะครับการดูแลตนเองก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับซึ่งหากเราปฏิบัติอย่างจริงจังตลอดเวลาแล้ว เราก็จะมีความรู้สึกเป็นสุขใจนะครับและก็มันจะเป็นภูมิต้านทานอารมณ์เครียด และอารมณ์โกรธต่างๆได้อย่างดียิ่ง เป็นเรื่องไม่ถูกต้องนะครับอย่างมากถ้าเราจะปล่อยให้วันวันหนึ่งวันหนึ่งหมดไปกับการสนใจในเรื่องอื่นๆนอกจากตัวเรา <laughs> เราจะมีความสุขกับชีวิตและมีความสำเร็จได้ถ้าเราสนใจและพัฒนาที่ตัวเองของเราก่อน การดูแลตัวเองนั้นหมายความรวมไปถึงการใส่ใจเรื่องของบุคลิกภาพนะครับเราจะต้องฝึกปรับปรุงและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ว่าเรามีบุคลิกภาพที่สง่างามพอเพียงหรือไม่ เรา นั่งหลังค่อมหรือเราพูดจาร้อนรนจนฟังไม่ได้ศัพท์หรือเปล่า สิ่งเหล่านี้เราสามารถพัฒนาให้ พัฒนาได้ด้วยตนเองนะครับในการสังเกตและก็เรียนรู้จากคนรอบข้าง นะครับเราต้องดูแลตัวเองเรื่องการแต่งกายว่าสไตล์การแต่งตัวของเรานั้นเหมาะสมกับบุคลิกของเราไหม และเหมาะสมกับกาลเทศะหรือเปล่า เราจะต้องดูแลตัวเองตั้งแต่เรื่องของทรงผมผิวพรรณ ตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า ถ้าเราดูแลตัวเองอย่างดีนะครับทั้งเรื่องความสวยงามความสะอาดสะอ้านของเสื้อผ้ากริยามารยาทต่างๆมันก็จะมีผลทำให้เรารู้สึกรักและเชื่อมั่นในตนเอง ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นคนละเอียดอ่อนไม่สะเพร่า เมื่อเรามีความพอใจตนเองในระดับหนึ่งมันก็จะมีผลไปถึงการสร้างความเข้มแข็งในทางอารมณ์เราจะไม่ขี้หงุดหงิด โกรธง่ายเพราะไม่มั่นใจในตนเองและเมื่อเราเครียดเราก็จะรู้จักวิธีแก้ไขความเครียดได้ด้วยการหันมาใส่ใจ ดูแลตัวเองให้มีความสุขครับตัวเองสำคัญนะฮะการดูแลตนเองทั้งสุขภาพ ทั้งอารมณ์ นะครับเพื่อนครูของเราหลายท่านนะฮะก็สง่างามรูปหล่อ smart ใช่ไหมท่านดรพัชรพงศ์ <laughs> รูปหล่อ ผู้อำนวยการสมชัยทางขอนแก่น เพื่อนพ้องน้องพี่เพื่อนครูของเรานะครับพัฒนาบุคลิกภาพนะดูแลตัวเองบ้างนะครับใส่ใจ นะฮะด้วยความรักและปรารถนาดีจากผมเจริญพรคำจารย์ พร้อมพันธ์กุลภาและสมพงษ์อุมวันขอบคุณครับสวัสดีครับ